สวัสดีครับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านครับมาเจอผมแล้วในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม diy Pvcgas ครับคลิปนี้ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ <coughs> เนื่องจากว่าผมไม่สบายนะครับหลายวันแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่หายดีนะครับต้องขออภัยกับผู้สมาชิกด้วยบางทีบางทีถ้าผมพูดแบบติดติดกัดกัดหรือเจ็บคอไปนะครับเพราะตอนนี้ยังไม่ค่อยหายดีนะครับก็มาทำคลิปไปกับผู้สมาชิกก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสมาชิกนะครับเห็นว่าหายหน้าหายตาไปหลายวันนะครับเดี๋ยวบ่นคิดถึงอีกนะครับคลิปนี้ผมจะมาตอบคำถามให้กับ เอฟ ซี นะครับผมหาคอมเมนต์ไม่เจอนะครับเลยลืมไปแล้วนะครับเลยนึกขึ้นได้เลยมาทำคอมเมนต์ให้กับผู้สมาชิกครับ เอฟ ซี ถามเกี่ยวกับลำนะครับพี่ครับทำไมพี่ลำสั้นนะครับเสียงมันดังครับแรงมากเหมือนมันจะแรงแต่ว่าทำไมมันไม่แรงแล้วทำไมมันถึงไม่แม่นนะครับพอมันยาวครับทำไมเสียงมันดังค่อยครับแต่ว่าทำไมมันอ่ามันมันไม่แรงเลยมันมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับผมเคยทำคลิปไปหลายๆครั้งนะครับเกี่ยวกับ อาร์ diy Pvcgas ของเรานะครับว่าเกี่ยวกับเราหรือลำนะครับมันไม่ว่าจะเป็นลูกเหล็กนะครับหรือว่า <coughs> ลูกหัวโดมหรือว่าลูกแก้วแล้วแต่ขนาดต่างๆก็แล้วกันนะครับผมเน้นย้ำหลายๆครั้งเลยนะครับว่า <coughs> ขออภัยครับเน้นย้ำหลายๆครั้งเลยว่าอ่าท่อรังเพลิงครับท่อรังเพลิงความยาวของท่อรังเพลิงความโตของท่อรังเพลิงครับมันส่งผลให้ลูกแรงหรือไม่แรงด้วยนะครับแล้วเรากับลำที่มาใช้นะครับมันก็ต้องมีความสั้นกับความยาวที่เหมาะสมกับท่อรังเพลิงนะครับผมพูดผมพูดไปหลายๆครั้งแล้วกันนะครับก็หลายๆคลิปที่ผมเคยเน้นย้ำไปนะครับคลิปนี้ผมจะพูดอีกนะครับเพราะ เอฟ ซี ถามผมมาว่าทำไมมันสั้นนะครับมันเสียงมันดังมากครับดูเหมือนจะแรงแต่มันไม่แรงนะครับแล้วก็ไม่แม่นด้วยพอไปประปิ่นลำยาวครับลำยาวครับเสียงมันดังค่อยนะครับค่อยกว่าลำสั้นแต่ว่าทำไมมันไม่แรงมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ <coughs> เอาลำสั้นก่อนนะครับถ้าลำสั้นนะครับพี่ครับถ้าลำสั้น <coughs> สังเกตง่ายๆไม่ว่าแปดมิลสิบสองมิลนะครับถ้าลำสั้นต่ำกว่าห้าสิบเซนนะครับมันเป็นไงครับเสียงมันจะดังนะครับดังมากนะครับ <coughs> ดังมากแล้วทีนี้ <coughs> มันจะไม่แรงแต่ทำไมถึงไม่แรงครับเพราะลูกที่มันวิ่งมาจากเราหรือลำครับมันวิ่งไม่สุดความยาวของลำมันสั้นนะครับมันแรงลูกที่มันพุ่งออกไปครับมันผู้วิ่งไม่สุด ความยาวของลำนะครับพอลำมันสั้นครับทำให้ ลูกที่มันพุ่งออกไปครับ <coughs> มันปลิวไปซ้ายไปขวานะครับพี่ครับและทีนี้เสียงมันก็จะดังนะครับพอลำมันสั้นนะครับ <coughs> พอเป็นลำยาวครับถ้าลำยาวนะครับเก้าสิบเซนนะครับเก้าสิบห้าเซนหรือเป็นเมตรนะครับพี่ครับเป็นไงครับเสียงมันจะดังค่อยกว่านะครับพอดังค่อยกว่าแล้วทีนี้ครับลูกที่มันพุ่งออกไปครับกว่าจะออกปลายลำกล้องครับลูกมันล้าแล้วนะครับเพราะ <coughs> ลำมันยาวเกินไปเรามันยาวเกินไปครับพอล้าทีนี้ก็เป็นไงครับลูกมันพุ่งออกไปก็เลยไม่แรงนะครับไม่แรงแล้วก็ไม่แม่นด้วยนะครับพี่ครับแล้วทีนี้ <coughs> ผมไปพูดหลายครั้ง ถ้าระยะแต่ละเราที่เราใช้ครับหรือว่าแปดมิลหรือสองมิลครับเห็นไหมครับลูกของผมผมจะใช้อยู่ความยาวอยู่ที่หกสิบห้าเซนถึงเจ็ดสิบเซนหรือแปดสิบเซนนะครับระหว่างลูกแปดมิลกับลูกสิบสองมิลเห็นไหมครับถ้าเป็น <coughs> ท่อรังเพลิงความยาวอยู่ที่สามสิบห้าเซนท่อหนึ่งนิ้วอ่านิ้วครึ่งนะครับความยาว <coughs> ของลำแปดมิลครับจะอยู่ที่หกสิบห้าเซนนะครับถ้าเป็น อ่าสิบสองมิลก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบเซนนะครับถ้าความยาว <coughs> ท่อรังเพลิงนิ้วครึ่งครับความยาวอยู่ที่สามสิบแปดเซนหรือสามสิบเจ็ดเซนครับหกมิลก็จะอยู่ที่หกสิบห้าเซนเหมือนกันหรือว่าเจ็ดสิบเซนนะครับอ้ามยาวกว่านั้นนะครับยาวกว่านั้นมันจะล้านะครับสำหรับแปดมิลแต่ถ้าเป็นสิบสองมิลนะครับก็อยู่ที่เจ็ดสิบเซนก็ได้หรือว่าเจ็ดสิบห้าเซนก็ได้ประมาณนี้ครับผมไม่เคยใช้แปดสิบเซนนะครับเพราะลูกมันจะล้านะครับ <coughs> ผมเข้าใจนะครับพี่ครับเพราะว่า <coughs> ผมเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราและลำขนาดลูกมันต้องสมพงษ์ครับ ท่อรังเพลิงครับท่อรังเพลิงยาวสั้นยาว <coughs> ใหญ่โตนะครับมันต้องสมพงษ์กับเราและลำด้วยนะครับก็คงจะเข้าใจนะครับพี่ครับเพราะผมเคยทำคลิปไปหลายครั้งแล้วแล้วในคลิปนี้ผมมาตอบอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมครับลำสั้นมันเสียงดังนะครับดังเหมือนจะแรง แต่ว่าลูกมันไม่อ่าอ่ามันไม่แรงพุ่งไปไม่ไกลแล้วก็ไม่แม่นนะครับพอเป็นลำยาวครับ เสียงมันจะดังน้อยค่อยกว่าแต่ว่าไม่แรงวันนี้ผมอธิบายเข้าใจแล้วครับว่าสาเหตุและ สาเหตุ มันเป็นยังไงนะครับมันมีสาเหตุอะไรบ้างครับและวิธีแก้ก็คือผมเน้นย้ำว่าความยาวของมันครับอยู่ที่หกสิบห้าเซนถึงเจ็ดสิบห้าเซนนะครับความยาวกว่านี้นะครับมันไม่ไกลไม่หนีไปจากไหนครับเพราะมันจะ มีผลดีต่อกลุ่มลูกนะครับถ้ายาวเกินไปหรือว่าสั้นเกินไปกว่านี้ครับก็มันจะส่งผลให้ไม่แรงและก็ไม่แม่นนะครับสั้นๆและการคลิปนี้ครับเพราะ เอฟ ซี ถามมาผมนึกขึ้นได้ครับแล้วก็คลิปนี้ <coughs> พูดยาว ไม่ก็ได้เพราะว่าไม่สบายนะครับเพิ่งพักฟื้นอยู่นะครับต้องขออภัยด้วยครับและ เอฟ ซี ที่รอผลงานของผมอยู่ต้องขออภัยด้วยครับช่วงนี้ ยังอยู่ช่วงที่พักฟื้นนะครับไม่สบายต้องขออภัยด้วยนะครับมีปัญหาอะไรนะครับก็ตามนี้กันครับ <coughs> ไอ้ เฟซบุ๊ก บาโจพิสิทธิ์ครับยินดีตอบคำถามให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเจอกันคลิปหน้าครับมีอะไรมาฝากอีกก็ติดตามคลิปหน้าด้วยเลยกันครับผมสวัสดีครับ